แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอ ฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใดเนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอ
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างค่ะ ส่งมอบงานหลังคาฟู้ดทรัคใส่รถ Suzuki Carry นะคะ คันนี้เป็นหลังคารถขายของเคลื่อนที่ค่ะ มีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง 3 ด้าน ทุกบานประตูสามารถพับเปิดยกขึ้นเป็นป้ายได้นะคะ ที่ประตูทุกบานจะใส่เป็นโช้คน้ำมันนะคะ โช้คน้ำมันจะช่วยในเรื่องการเวลาเปิดปิด จะทำให้เปิดปิดสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องออกแรง ไม่ว่าผู้หญิงก็สามารถเปิดยกขึ้นด้วยตัวเองได้นะคะ ที่พื้นของรถคันนี้นะคะ จะปูด้วยอลูมิเนียมลายตีนเป็ดค่ะ เวลาทำความสะอาดก็สามารถกวาดทำความสะอาดเช็ดถูได้ง่ายค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์รถนะคะ คันนี้จะมีเคาน์เตอร์สำหรับขายของเป็นเคาน์เตอร์ตัว I นะคะ มีบานกระจกสีดำสไลด์เปิดปิดได้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ด้านในค่อนข้างมีพื้นที่ที่กว้างขวาง สามารถเก็บอุปกรณ์ของใช้ต่างๆ ที่ใช้สำหรับขายของได้ค่ะ เคาน์เตอร์สามารถสไลด์ออกไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การขายของค่ะ ส่วนหัวหมวกของหลังคามีช่องเก็บของเป็นกระจกบานสไลด์ซ้ายขวาค่ะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถทำเป็นที่เก็บของได้ค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เหลือตรงหัวหมวกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ อ้อแล้วก็คันนี้มีระบบไฟบ้านด้วยนะคะ มีทั้งไฟดาวไลท์แล้วก็ไฟ LED แบบเส้นใช้สำหรับส่องสว่างในตอนกลางคืนได้ค่ะ หลังคาขายของเคลื่อนที่นะคะ สามารถสั่งทำได้ทั้งรถ Suzuki Carry แล้วก็รถกระบะขนาดธรรมดาทั่วไปค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหาหลังคารถขายของเคลื่อนที่ปรึกษาสอบถามรายละเอียดมาที่เซ้นซ์ การช่างได้นะคะ มีงบประมาณเท่าไหร่ต้องการหลังคาแบบไหน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ